ดับฝันไปแล้วนะคะสำหรับการที่นาซาค่ะจะส่งจรวดขึ้นไปดวงจันทร์นะคะเพื่อที่จะเร่งแข่งขันกับจีนนั่นแหละค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะเครื่องยนต์ขัดข้องค่ะไม่สามารถส่งขึ้นไปได้นะคะก็ทำให้กองเชียร์ค่ะที่มานั่งรอชมนะคะผิดหวังไปตามๆกันค่ะทางด้านของสื่อกบไทม์ในเช้าวันนี้นะคะก็ได้มีบทวิเคราะห์ออกมาด้วยนะคะแล้วก็โชว์ผลงานการปลูกต้นกล้าของข้าวนะคะบนอวกาศค่ะที่มีความสูงได้ถึง30เซนติเมตรนะคะว่า1ไม้บรรทัดค่ะ ทั่วโลกก็ผิดหวังกันไปนะคะเช้านี้ค่ะหลังจากนาซาสั่งยกเลิกการปล่อยจรวดโครงการ Artemis 1นะคะในวันที่ 29 สิงหาคมค่ะตามเวลาท้องถิ่นนะคะหลังจากที่เลื่อนมาก่อนหน้านี้ค่ะพบกับปัญหาเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวรั่วไหลนะคะแล้วก็ยังเกิดปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องระหว่างเตรียมการปล่อยครั้งสุดท้ายอีกด้วยล่ะค่ะส่งผลทำให้ต้องยกเลิกการส่งท่ามกลางการเฝ้ารอจากทั่วโลกค่ะที่มนุษย์จะสามารถกลับสู่ดวงจันทร์ได้อีกครั้งในรอบ 50 ปีค่ะด้านสื่อกบไทม์นะคะก็มีบทวิเคราะห์ออกมาค่ะว่าจีนก็ได้มีการประกาศเปิดตัวจรวดที่จะส่งไปดวงจันทร์ด้วยนะคะในปี 2030 นี่แหละค่ะซึ่งทางด้านผู้อาวุโสด้านวิทยาศาสตร์และการบินและอวกาศของจีนก็ได้กล่าวกับสื่อกบไทม์นะคะว่าความสำเร็จของโครงการอพอลโลช่วยให้สหรัฐสามารถเอาชนะสหภาพโซเวียตได้ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลทีเดียวละค่ะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะหลายประเทศค่ะทั้งจีนรัสเซียอินเดียนะคะก็ได้พัฒนามีความก้าวหน้าด้านอวกาศอย่างรวดเร็วอีกด้วยละค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะคะได้ประกาศเส้นทางสายไหมไปถึงอวกาศด้วยละค่ะแล้วก็จะทำการพัฒนาด้านอวกาศเชิงพาณิชย์อีกด้วยนะคะถึงแม้ว่าจีนเองจะเน้นย้ำค่ะว่าเป็นการใช้พื้นที่สาธารณะแบบสันติก็ตามนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็สร้างความกังวลให้กับตะวันตกแล้วก็สหรัฐค่ะจากจีนมีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดนั่นเองนะคะที่ผ่านมาจีนก็ประสบความสำเร็จกับภารกิจไร้คนขับนะคะที่ส่งยานฉาง 5 เนี่ยขึ้นไปเก็บดินบนดวงจันทร์มาแล้วนะคะแล้วก็สำเร็จมาแล้วล่ะค่ะแล้วก็รัสเซียเองเนี่ยก็ประกาศล่าสุดเลยนะคะว่าจะถอนตัวออกจาก ISS เพื่อที่จะสร้างสถานีอวกาศของตัวเองล่ะค่ะทางด้านของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็เน้นย้ำนะคะว่าไม่ต้องวิตกกับจีนค่ะเพราะว่าจีนยืนยันนะคะจีนจะใช้พื้นที่บนอวกาศเพื่อสันติค่ะแล้วก็ความร่วมมือแบบวินวินนะคะ เป็นการสร้างพื้นที่อย่างสันติเพื่อมวลมนุษยชาติค่ะ โดยสหรัฐเองพยายามที่จะเดินหน้าภารกิจบนดวงจันทร์ตัดหน้าจีนให้ได้ก่อน 5 ปีนะคะ ก็คือจีนจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ 10 ปีเนี่ย แต่สหรัฐพยายามที่จะทำให้ได้ภายใน 5 ปีค่ะซึ่งจีนเองนะคะก็พัฒนาไปไกลมากแล้วล่ะค่ะ สถานีอวกาศของจีนเองก็ใกล้ที่จะแล้วเสร็จนะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ มีการนำพืชต่างๆขึ้นไปปลูกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าของข้าวนะคะ ข้าวโพด ข้าวสาลี ถั่วลันเตานะคะ รวมทั้งพืชที่สามารถจะสกัดเป็นน้ำมันได้อีกด้วยล่ะค่ะ